สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆ วันอังคารจ้า มื้อนี้อากาศเย็นสบายคักจ้าพี่น้อง มื้อวานมื้อก่อนนี่ฮ้อนฮ้อนจ้า แต่ว่ามื้อนี้อากาศเย็นสบาย ประมาณ 20 ต้นๆ น่ะพี่น้อง 20 กว่าองศาจ้า 21 22 องศา แล้วก็มีลมพร้อมจ้า อากาศเย็นสบายยังว่า มื้อนี้ยายเอ๋ก็เลยออกมาว่าสิมาเก็บบักพริกจ้า ว่าสิมาเก็บบักพริกหัวกะโหลกจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋เห็นมันสุกแดงหลายหน่วยอยู่จ้ะ เต็มต้นเลย ยายเอ๋ก็เลยสิออกมาตัด ว่าแล้วยายเอ๋ก็สิย่างไปหาต้นบักพริกก่อน เบิ่งต้นกะเพรายายเอ๋แหมจ้ะ แตกยอดขึ้นงามงาม ยังว่ายายเอ๋กำลังคิดอยู่นี่ ยายเอ๋สิผัดกะเพราซะบ่ ตอนเที่ยงนี่แหมพี่น้อง เบิ่ง ยอดกะเพรากำลังงาม นี่จ้ะ ต้นบักพริกหัวกะโหลกที่ยายเอ๋ว่าพุ้น แดงเต็มต้นเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นจ้ะ ทางพุ้นก็มีพุ้น ว่าแล้วยายเอ๋ก็เก็บก่อนจ้ะ จ้า ยายเอ๋ก็ตัดบักพริกเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นบักพริก อันพ่อใหญ่พายายเอ๋เอิ้นบักพริกหัวกะโหลกเนาะจ้า เผ็ดดีดีจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ว่าสิเอาไปตาก เอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วยายเอ๋ว่าสิเอาไปคั่วแล้วก็สิเฮ็ดเป็นอันบักพริกผงแหมจ้าพี่น้อง เฮ็ดบักพริกป่นจ้า เพราะว่ามันเผ็ดดี ยายเอ๋สิเฮ็ดไว้ถ้าใส่กับข้าวกับน้ำนะจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ยายเอ๋ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวยายเอ๋สิเอาบักพริกไปตากแดดก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า